แม่กิ่งให้ดูความน่ารักของเด็กๆตระกูลทองค่ะ ดู นอนเรียงหน้ากระดานสามแม่ลูก ส่วนมุมนี้ สองหนุ่มพี่ทองก้อนกับพี่ทองแท้ นอนเฝ้าประตูเหมือนเดิม แต่ละคนปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย ทองแท่งเพิ่งขึ้นมาเหรอลูก ฮะ อ๋อ ทองแท่งเพิ่งขึ้นมา เนี่ยค่ะ ส่วนกลุ่มนี้ก็ นอนเอกเขนกชมนกชมวิว ทองหยิบของเรา ทองหยิบกับทองเติม สาวน้อยอ้อนแอนน่ะ ทองเติม ทองหยดขอดูบ้างแม่ ทองหยดขอดูชมนกชมวิวบ้าง ลูกนะ เนี่ยค่ะ สาวน้อย แดด แสงจะส่องค่ะ แสงมันจะส่อง ก็จะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อยากเล่นหางพี่ อยากเล่นหางพี่ทองหยิบ ทองหยิบน้องขนสวยมากเลยค่ะ แล้วขนนิ่มมาก ทองหยิบเขาจะขนต่างจากทองก้อนแล้วก็ทองหยอด ทองก้อนกับทองหยอดเขาจะไม่ขนฟู เขาจะเป็นขนแนบแนบ เป็นขนแนบตัว แต่ทองหยิบเขาจะเป็นขนฟู แต่ก็ฟูไม่มากค่ะ ขนน้องจะนิ่มมาก หุ่นทองเต็มกับทองเติมนี่จะต่างกันเยอะมากค่ะ แต่ถ้าทองเติมถ้าโตมาก็น่าจะเหมือนแม่ แต่แม่ทองเพิ่มของเราจากเมื่อก่อนมาตัวเล็กๆ ตอนนี้พุงห้อยละ อืม ไม่เอาลูก ไม่แกล้งกัน เอ๊ะ เรานี่ก็จะแกล้งลูกอีก ช่วงวันสองวันนี้แม่กิ่งเห็นทองเพิ่ม จะแต่งตัวให้ลูกบ่อยขึ้นค่ะ แล้วลูกเขาก็จะไปอ้อนเขา ปกติเขาจะไม่ค่อยทำทำให้ลูกเท่าไหร่ ไม่แกล้งน้องนะลูกน้องก็อยากจะขึ้นไปนั่งด้วย นะ น้องอยากขึ้นไปนั่งด้วยลูก อืม ของสาวของเรา อ่าทองหยดเดินกลับมาลูก เร็วๆเดินกลับมา เขาเดินไปแล้วรอบหนึ่งแล้วค่ะ เร็วๆคนสวยเดินกลับมาลูก เร็วเดินกลับมาหาแม่ เดินกลับมาหาแม่ ดูความเก่งของนางค่ะ ไม่ต้องแกล้งน้องลูกเดี๋ยวน้องตกเดี๋ยวน้องตกเก่งมากมาย อุ้ยคนสวยของแม่เก่งมากมายเลยลูกทองหยด ฮะ ทองหยดพอไปประกวดได้ไหมคะลูกนะ เดินอีกรอบไหมลูกเดินอีกรอบไหม ดูค่ะดูว่าเขาจะเดินอีกรอบไหม เดินอีกไหมลูก เดินดีๆนะลูกนะเดี๋ยวตกนะ เนี่ยค่ะ คนสวยของเราหัดเดินแบบ คนสวยหัดเดินแบบ เดินแบบแม่ ก็ตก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 เดี๋ยวตกลูก อ่าอีกไหมมาอีกไหม มาอีกไหม กลับมาอีกรอบไหมลูก ฮะ เก่งมากมายเด็กคนนี้ ชอบค่ะชอบเดินแบบ คนอื่นจะไม่ค่อยเดินเหมือนเขาค่ะมีแค่เขานี่แหละที่ชอบเดินแบบนี้ คนอื่นก็นั่งให้กำลังใจทองแท่งไม่แกล้งน้องนะลูกเดี๋ยวน้องตก เดี๋ยวน้องตกนะลูกนะ อะเดอเดียงด่างของแม่เนี่ย เวลาเดินก็กระดกกระเดกกระดกกระเดก ขาหลังเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงค่ะท้องแท่ง เขาก็จะเป็นกระดกกระเดกแต่ถ้าเวลาวิ่งวิ่งเนี่ยเร็วนักแหละเอ๊ะไม่เอาลูก ไม่เอาไม่ทะเลาะกันแยบแยบกัน